กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู เจ เค ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันคนจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงโซนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู เจ เค ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู เจ เค ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill กูเคยไม่มีอะไรแต่ว่าวันนี้กูมีทุกอย่างไม่ว่ากี่อุปสรรคและกูก็สู้กันมาทุกทางและจนที่พวกกูยืนพวกกูได้มาไม่ง่ายก็พวกกู เจ เอ เค มึงก็รู้ว่ากูลาพวกกู go to the top on the fly กับ my gang และพวกกูมั่นใจในไฟเอ็มพวกกูไม่แพ้กูแพ้มันปีศาจและมึงก็รู้กูฆ่าไม่ตายกูต้องไปแล้วกี่แก๊งถ้าพวกมึง how you ready die กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู เจ เค ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันโคตรจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงโซนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู เจ เค ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู เจ เค ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill และพวกมึงเป็นแค่เหยื่อแต่ว่าพวกกูคือฆาตกรและพวกกูสายเถื่อนกูไล่ฆ่าแบบมาราธอนกูจานให้ได้ตลอดไอ้สัตว์ถ้าพวกมึงต้องการไม่สนิทอย่าติดตลกไอ้สัตว์อย่าพลาดมาจ้องตาก็พวกกูจันทร์อังคารเจอพวกกูมึง get away บัลลังก์กูคล้องมานานใครก็รู้กูไม่ต้อง say ต้องมีหนึ่งสองถ้ามึงทำเพื่อให้กูเจ็บมาถ้าใครมาลำเส้นมึงก็โดนพวกกูเก็บกูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู เจ เค ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันโคตรจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงโซนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู เจ เค ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู เจ เค ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill
Bad day เพลกูใช้ชีวิตไม่แคร์คนรอบตัว But I want to show ย้อนคิดกลับไปกูคงไม่ชอบโชว์กูได้แต่คิด and again and again ภายนอกมันอาจจะน่ากลัวแต่กูไม่สนกูไม่เห็นมันในเฟรมตอนนี้กูแค่แต่คนในครอบครัว Yeah พวกมึงก็รู้ you wanna know เจ เค บนหัวก็ the crow พวกมึง sick แต่มึง slow We say no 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 no.
พี่แจ็คพี่ผมให้พี่โชว์
พวกกู เจ เค มา feel เลย number one พวกกูนะมากินกูกูไม่อยู่บนบัลลังก์ไอ้โนนกูไม่ได้ปลอมแบบพวกมึงไม่ได้ไม่นอนอย่าคิดจะเข้ามาลองเดี๋ยวพวกกูทำมึงล้มเป็นกอง yeah พวกกู เจ เค มา feel เลย number one พวกกูนะมากินกูกูไม่อยู่บนบัลลังก์ไอ้โนนกูไม่ได้ปลอมแบบพวกมึงไม่ได้ไม่นอนอย่าคิดจะเข้ามาลองเดี๋ยวพวกกูทำมึงล้มเป็นกอง yeah.